เรามาเริ่มกันเลย
อาชญากรรมสุดอื้อฉาวที่จะทำให้โลกตะลึง
เฉิงอี้เหยียน10 ปีมานี้คุณทำเงินได้หลายหมื่นล้านเงินพวกนี้มาจากไหน
ผมคือคนมือทองที่เปลี่ยนหินเป็นทอง คนทั้งโลกอยากทำธุรกิจกับผม
เริ่มต้นจากศูนย์
ปี 1975 เริ่มต้นธุรกิจของตัวเอง
ให้โอกาสผมสักครั้งนะครับบอส
เหม็นสาบคนจนว่ะ
สู่การเป็นเจ้าพ่อเงินล้าน
ไม่ถึง3 ปีคุณทำเงินได้หลายล้าน
ซื้อเลยซื้อเลยซื้อเลย
คุณทำเงินขนาดนี้ได้ยังไง
ใช้หมองดิ
ความบ้าคลั่งระดับหมื่นล้าน
ไม่ต้องจ่ายสักแดงก็ทำเงินได้กว่า100 ล้าน ในตลาดทุนน่ะ
เจียวเหวินกรุ๊ป
มีใครบ้างที่ไม่สวมบทบาท อาคารจินซาน ผมจะซื้อทั้งหมด แบบนี้พวกคุณคิดว่าตลาดจะเป็นยังไง
การต่อสู้ระหว่างโคตรคนสองขั้วชายคนนี้หลอกเงินคนฮ่องกงไปกว่าหมื่นล้าน
เงินทุนในมือเขาเน่ะมันยิ่งใหญ่ซะจนชีวิตคนไร้ค่าไปเลย
ถึงเวลาต้องชนเพื่อเป็นคนที่อยู่รอด
ถ้าผมช่วยคุณรอดไปได้ มันจะคุ้มไหม
THEGOLDFINGER โคตรพยัคฆ์ชนคนมือทอง8 กุมภาพันธ์นี้ในโรงภาพยนตร์